สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี จากช่อง Sunisa สะไภ้ฝรั่งเศสทุกคนค่ะ เช้านี้ที่ฝรั่งเศสบ้านชนบทอากาศจะครึ้มๆค่ะทุกคน ฝนตกปรอยๆค่ะตอนนี้ แต่ว่าก็ยังพอจะเดินออกไปข้างนอกได้ วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนไปเดินตลาดคริสต์มาสครั้งแรกของนุชค่ะทุกคน เพราะนุชมาอยู่ฝรั่งเศสเข้าปีที่สองค่ะทุกคน ปีนี้เป็นครั้งแรกที่นุชได้ไปเดินตลาดคริสต์มาสในหมู่บ้านค่ะ ตลาดเล็กๆในหมู่บ้านที่อยู่หน้าอำเภอค่ะ เขาขายอะไรบ้าง และเราได้อะไรบ้าง จ่ายไปเท่าไหร่ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน นุชจะพาเพื่อนๆ ไปดูบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะ แต่ก็สวยอีกแบบนะทุกคนนะ นุชกับพี่ยันกำลังเตรียมเสื้อ ณ ตอนนี้อากาศไม่หนาวมากเท่าไหร่ทุกคน อากาศตอนนี้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด องศาก็ยังพอแบบ ออกไปเดินได้ทุกคน ตอนแรกจะเอารถยนต์ไปทีนี้ไม่มีที่จอดรถค่ะทุกคน มันก็อยู่ในหมู่บ้านนี่เองเนาะ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ พาเพื่อนๆ ชมบรรยากาศไปด้วยกันทุกคน ครึ้มหน่อยนะทุกคน แต่ก็เดินได้อยู่เดี๋ยวทุกคน ฝนตกปรอยๆ เมื่อคืนฝนตกหนักเลยค่ะทุกคน ทำให้ แถวนี้ ใบไม้จะร่วงเต็มพื้นหมดเลย ณ ตอนนี้คือใบไม้เหลือแต่ก้านแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้คือเรากำลังจะพากันเดินไปข้างนอก เพื่อที่พาเพื่อนๆไปเดินตลาดอยู่หน้าอำเภอทุกคน อำเภอจุดนี้ก็จะอยู่ตรงกลางหมู่บ้านค่ะทุกคน เดินไปได้เรื่อยๆเนาะ ไปเดินไปด้วยกันค่ะทุกคน ไปด้วยกันนะทุกคน เดินไปฟังเสียงไก่ขันไป ครึ้ม ตอนนี้ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบ สิบ สิบเอ็ดองศา ละ ก็ เออ เฮ้ย เราจะเดินไปข้างในทุกคน ไม่ค่อย เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด ครึ้มมากเลยทุกคน พอได้อยู่ฝนไม่ตกเยอะเท่าไหร่ คือ อะไรเงี้ย ไปต่อไปต่อ Pas beaucoup. Ah bon? Il have, il have sun bon.
Hein? Oui, but not enough. Maybe later. Not sure.
Aïe, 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 aïe. Oh, this home so Winter, enfant.
Oui.
Mais je suis français.
Hein?
Je suis français.
Ah oui, petit, petit à petit.
Petit à petit ใช่ไหม
Ça.
เฮ้ย
End of December.
อือฮึ เว้นเสีย เราจะไปทางลัด
You see this for cycle and
อือฮึ จูไม่รู้อยากดูทาง
You see?
อืม
It's way for walking and cycle from here.
มาวิอือฮึ
You see?
อืม นี่
You
จะมาตั้งไงเอาพวกกูไป ไม่เจอกันแล้วเนี่ย
See?
โอ้ย
You see? Ah, d'accord. Ok. Ah, ok, ok.
ว้าว
<laughs>
ถึงแล้วทุกคน เราจะพาทุกคนดูแวะดูร้านแรกซ้ายมือนี้เนาะทุกคนเนาะ สังเกตดีๆจะเป็นเอ่อกระเป๋าหนังทุกคน
ว้าว
สวยอยู่นะทุกคน ราคาดีอยู่ด้วย ดูแล้วน่าสนใจค่ะทุกคน มาตลาดแบบนี้หลายคนก็รู้เนาะ เตรียมแต่เงินมาอย่างเดียว <laughs> ร้านที่สองก็จะเป็นงาน handmade ค่ะทุกคน เกี่ยวกับงานคริสต์มาสเนาะทุกคน ตลาดจุดนี้เป็นตลาดจุดเล็กๆค่ะ มีปีละครั้งค่ะ หนึ่งปีมีครั้งเดียว จุดนี้ก็จะเป็น ของของเล่นเด็กค่ะทุกคน ที่เป็นเกี่ยวกับคริสต์มาสเหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับชีส เกี่ยวกับเอ่อ ฟาร์มหมูค่ะทุกคน แล้วก็ไส้กรอกอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ที่ใช้กิน
อันนี้น่ารักดิ
สังสรรค์ ในงานคริสต์มาสได้ ด้านหน้าก็จะเป็นการประดับตกแต่งจุดคริสต์มาส จุดนี้เป็นจุดหน้าอำเภอค่ะทุกคน เป็นจุดเล็กๆที่เป็นศูนย์กลางของทุกคนในหมู่บ้านจะมา
Myriam Go.
รวมตัวกันจุดนี้ หลายๆคนก็จะ ทราบ
Myriam Gaillard.
จากประกาศของ
Myriam Gaillard.
ผู้นำหมู่บ้าน ว่าถ้าจะมีงานมีอะไรอย่างเงี้ย
C'est la avance.
เขาก็จะประกาศก่อนที่จะมีงาน ทุกคนก็จะมารวมตัวกันมาเดินเล่นมา เที่ยวมาชม ส่วนตลาดเนี้ยเท่าที่เราสังเกตคือของกินจะไม่ค่อยมีค่ะ จะมีส่วนใหญ่จะเป็น ของ handmade เกี่ยวกับโนโนเอลเนาะ ทางนี้เขาเรียกโนเอลเป็นงานคริสต์มาส คริสต์มาสหรือโนเอล ถัดมานี่ก็จะเป็นต่างหูทุกคน ต่างหู handmade เหมือนกันที่ทำทำด้วยมือค่ะทุกคน สวยมากเลยทุกคน นุกก็ยืนอยู่จุดนี้อยู่ตั้งนานกับพี่ยันเนาะ <laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน หลายคนที่แบบชอบแต่งตัวเนาะ ชอบต่างหูก็จะ ก็จะชอบจุดนี้มาก นุชเองก็ชอบเหมือนกัน ยืนมองอยู่นานมาก <laughs> แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพราะว่าราคาสูงมากเลยค่ะทุกคน อ่า ประมาณสิบ ยี่ ไม่ใช่สิบสิ ยี่สิบยูโรขึ้นเลยค่ะทุกคน แต่เป็นสินค้า handmade นะทุกคน เออ เขาทำสวยมาก งานปราณีตมาก อันนี้พี่ยันเขาก็ดู เป็นมีดค่ะทุกคน ก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะ
Et si tu veux, toi, tout à l'heure.
งานสวยมากเลยค่ะทุกคน เออ
Ça, c'est... Ah, d'accord. Ah oui. Ah, c'est pas mal. C'est des couteaux fait main, en fait.
เราก็จะเดินวนเวียนอยู่กับร้านเอ่อสร้อยต่างหูนี้อยู่นานมากเลยทุกคน สวยนะสวยนะ เขามีขายออนไลน์ด้วย แต่นุชก็เอาเป็นเอ่อการ์ดของเขามา ภายในงานส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อของขวัญคริสต์มาสค่ะทุกคน คนตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือเริ่มเดินมากันเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคน ถ้าคนเดินมาเยอะกว่านี้ก็จะเต็มตลาดเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเช้ามาช่วงเช้าเนาะ ตลาดเขาเปิดเก้าโมงจนถึงบ่ายสอง มีแค่ไม่กี่ชั่วโมง นุชกับพี่ยานเดินมาถึงตรงนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้วค่ะตอนนี้ เดินมาคนก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะทุกคน คนในหมู่บ้านนี้ก็คือมีมีไม่มากค่ะทุกคน แต่ก็พอจะจะเห็นเป็นจำนวนมากถ้าเกิดมีงานมีอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นคือต่างคนต่างอยู่ เขาไม่ได้มามาชุมนุมอะไรกันมากค่ะ ถ้าไม่มีงานอะไรที่อยู่หน้าอำเภอ จุดนี้คือจุดหน้าอำเภอค่ะที่หรือทางนี้เรียกว่าแมรี่เนาะ ด้านหน้านี่คือจะเป็นต้นคริสต์มาส เห็นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยวิ่งไปวิ่งมา แล้วคนก็พอสมควรแล้วล่ะตอนเนี้ย ด้านหน้าเป็นต้นคริสต์มาส แล้วก็ต้นไม้คือหน้าอำเภอก็ใบร่วงหมดแล้ว
โอ้ c'est quoi ça?
สำคัญคือร้านซ้ายมือนี่ค่ะทุกคน ร้านซ้ายมือ
อันนี้ขายต้นคริสต์มาส
อันนี้คือเด็กๆเต็มเลย เด็กๆเริ่มมากันแล้วค่ะทุกคน บางคนก็ใส่หมวกคริสต์มาสมาน่ารักเชียว ร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้
Christmas décoration.
เรามา จบตรงนี้ <laughs> เรามาเจอของน่ารักน่ารักค่ะทุกคน เป็นงาน handmade เหมือนเดิมค่ะทุกคน เรารู้สึกว่าเราชอบเนาะ เราก็เดินเลือกอยู่หลายอันเหมือนกัน ทุกอันสวยหมด ราคาไม่แพงค่ะทุกคน ราคาไม่เกินสิบยูโร
Ici, trois euros.
ตั้งเริ่มตั้งแต่หนึ่งยูโร สองยูโร สามยูโร สี่ ห้า หก จนถึงสิบยูโรค่ะทุกคน ไม่เกินนี้ทุกคน ชิ้นใหญ่ๆซ้ายมือนี่ก็ประมาณหกยูโรเนาะ รอลุ้นนะว่านุชจะได้อะไรบ้างเนาะทุกคน ก็ยืนเลือกอยู่นานนะ
You have ten euros.
ปะเตะปะเตะใช่ I have ten euro. Sure.
Bonjour. Ouais.
เออ สวยนะหลี Pas beaucoup, not expensive. No, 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 no. That โอ้โห
Ouais.
Okay, I have ten euro. Uh refer ดูสิ
Ouais, six euros.
เฮ้ย Handmade ใช่ไหม
Ouais, tu peux faire. Goya ou
โอ้สวยนะอีซี่ก็สวย
Tu
ก็ว่าอ่ะสวยอันนี้กัดโอ้โห
Non, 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 on n'a pas trop. Mais c'est pas grave, on n'est pas loin.
อุ้ย Merci, au revoir.
Bonne journée.
Merci, au revoir.
Merci de même.
เอ้ยคัสตอเมอร์จ้ะ
Ah oui.
โอ้โหคริสต์มาสที
Oui, talking the people.
เอ้ย I can go this way. Can go เนี่ยซีตักซีหัดกันดิ
Bonjour.
Bonjour.
Ça va toi?
Ici, ici ก็
Saucisse, bonjour.
Bonjour. ว้าว saucisson อะ
Bonjour. Champagne.
ดีเกมมะ
Hein?
อ๋อ กาแฟ
Non, non, non,
อุ้ยอุ้ย
for drink and, uh, and food.
เอ้ยเอ้ย c'est pour warm ใช่ไหม warm pour café
Ah, barbecue.
อังเฟอร์
Je peux pas. Euh,
เอามาซื้อสิป่ะน้องๆมาซื้อสิ
Oui.
C'est Christmas tree. Et voilà. <laughs> C'est fini. นี่ไง parking อันนี้ที่จอดรถ อยู่นั่นแหละ ไป อันนี้วะ ได้มา ตึ้ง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  ตึ้ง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  น่ารักดีอ่ะ เนี่ยประมาณนี้
เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สรุปได้มาสองชิ้น ชิ้นที่อยู่ในมือนี้แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นเขียนคำว่า Noel คริสต์มาสเนาะ
อ๋อมีพื้นที่ถ่ายรูปด้วย มีพื้นที่ถ่ายรูปด้วย
นี่แหละค่ะบรรยากาศตลาดนัดในหมู่บ้าน นั้นขึ้นราคาให้เพื่อนๆดูเนาะ
แซกสวยนะเนี่ย
เป็นประมาณนี้
นี่แหละ
ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากค่ะทุกคน นุชได้สินค้ามาสองชิ้นค่ะทุกคน ราคาไม่แพง ทั้งหมดสิบยูโรค่ะทุกคน ราคาเบาๆเนาะ หลังจากนี้ก็เดินกลับบ้านค่ะทุกคน ได้ของแล้วยิ้มล่าเลย <laughs> ได้ของถูกใจราคาไม่แพงเนาะ ฝนก็ตกปรอยๆเหมือนเดิมค่ะทุกคน อากาศไม่เป็นใจเลยวันนี้ ปกติไม่ <tsk> จะเรียกว่าปกติไหม ช่วงเนี้ยอากาศมันเย็นลงทุกวันเลยค่ะทุกคนที่ฝั่งที่นุชอยู่แล้ว อ่า มีวันนี้แหละค่ะที่อากาศดีโชคดีมากได้มาเดินเล่นตลาด นัดและพาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศ ตลาดนัดในหมู่บ้านฝรั่งเศสฝั่ง
โอ้ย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  มาเก็บ รถมา
ที่นุชอยู่เนาะ ฝรั่งเศสชนบทก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ไม่ได้มีตลาดเล็ก ไม่ใหญ่มาก ตลาดเล็กๆ โทษที เออ ดูบรรยากาศสิทุกคน โอ้ ยังครึ้มอยู่เลย
เอาแบ็ค
หลังจากนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินกลับเนาะ
เอาแบ็คใช่ไหมมาเก็ต
อืม ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่มาชมกัน ฝาก เอ่อ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ นุชก็จะพาเพื่อนๆเดินกลับเนาะทุกคน เดินกลับบ้านเป็นเพื่อนกันนะ เออ พาชมบรรยากาศริมทางไปเรื่อยๆ ได้ของสองชิ้นก็อุ่นใจและ มีเงินมาเท่าไหร่ก็หมดเด้อทุกคน <laughs> นุชเข้าใจเลยนะ คนที่มาเดินช้อปปิ้งนี่เนาะ ชอบ อันไหนที่ชอบก็สวยไปหมดทุกอย่าง บางทีสองจิตสองใจเลือกไม่ถูกนะทุกคน ใครเป็นเหมือนนุชบ้าง <laughs> เนี่ยค่ะ นุชก็พาเดินเลาะๆเลาะๆกลับบ้านเหมือนเดิม จุดนี้ก็ทุ่งนาเนาะ เมื่อก่อนที่นุชชอบพาเพื่อนๆมาเดินเล่นทุ่งนาใน ในหมู่บ้านก็จะประมาณตรงนี้แหละค่ะ จุดนี้ เออ ก็เดินเอ่อถ่าย ของขวัญ เออ ไม่ใช่ของขวัญ <laughs> ของที่ซื้อมา เออ ภูมิใจมากเลย เออ ได้ของไม่แพง ถ้า เอ่อ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะทุกคน <laughs> เพราะว่ามีบางอย่างที่แพงราคาสูงมากก็มี ราคาที่ไม่แพงก็มี อยู่ที่เรา อยู่ที่เราเลือกซื้อเนาะว่าจะซื้อราคาสูงราคาแพง แต่สุดท้ายก็คือดูตามกำลังที่เราซื้อไหวเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้คืออากาศก็ชุ่มฉ่ำค่ะทุกคน พื้นก็เปียกปอนไปหมดเลยปะ เดินกลับบ้านด้วยกันค่ะ
C'est mignon. Oui, ah, pas beaucoup. ใช่ ป่า under zero ไง เฮ้ย under zero อ่ะอุ้ย pas pour trop froid under zero.
อากาศก็คงครึ้มตลอดทางเหมือนเดิมค่ะทุกคน วันนี้นุชพาเพื่อนๆไปเดินตลาดคริสต์มาสเล็กๆ ครั้งแรกของนุช นุชก็ตื่นเต้นเนาะ ก็อยากนำบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วย ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนี้ค่ะ วันหน้านุชมีไปไหนทำอะไรอีก Sunisaสะไภ้ฝรั่งเศสบ้านชนบทจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะ ชีวิตในต่างแดนของนุชไม่ง่ายเลย แต่ก็ไม่ยากถ้าเราเลือกที่จะอยู่อย่างมีความสุขและทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ ส่งกำลังใจให้กันทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอะไร เราก็สู้เหมือนกันทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ